น้องทักทายยามเย็นเด้อจ้ะเด้อยามแลงยามเย็น สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆยายออกมาเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ยฝนตกวังสิบหกนาฬิกาเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องเขาใส่ปุ๋ยครั้งเดียว ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว สูตรใดดีก็ผสมกันเลยเด้อจ้ะเด้อเทียเดียวจบ บ่ต้องไปใส่ลำไรเนาะพี่น้อง หล่มคือเก่าจ้ะ ใส่สองเทียก็ล่มใส่เทียเดียวก็ล่มคือเก่า หิวนอน ได้คิดอยู่ว่าเขานาติดบ้านล่มแท้บ่ยังดอกเนาะล้มปานเนี่ยจ้ะ วังสิบหกนาฬิกาเนาะพี่น้องฝนแห้งแห้งตอนนี้ก็ ตอนนี้สิบเจ็ดกว่า สิไปทางมืดแล้วล่ะจ้ะ ทางคนยังสิล่ม ยังสิบ่ออกมาดอกอยากออกมาเบิ่งเขา ว่าเขาคือสิล่มหลาย แต่ของเพิ่นก็ล่มเหมือนกันแต่เพิ่นล่มแต่ในร่มเนาะจ้ะของเพิ่นมันบ่ มันบ่สูงแรงคือของเรา แปลงนั้นยังอยู่ ยังอยู่ครึ่งครึ่งแปลง บ่ล่มเนาะจ้ะ แปลงนี้ล่มเก็บเบิดแต่ว่าคันแม่นถูกแดด คันแม่นถูกแดดบางหม้องก็สิดีดขึ้นอยู่เนาะจ้ะ หม้องใดที่เพิ่นล้มบ่แรงน่ะ ล้มได้ล้มดีพี่น้องแม่นปูเอเล่เบิด ให้น้อยให้กลางล้มคักล้มแน่ปูคักปูแน่ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้ก็สิบเจ็ดนาฬิกากว่าแล้วนะจ๊ะสิบเจ็ดนาฬิกาครึ่ง ใครเนี่ยดอกเขาผู้ใดบ่ล้ม เออปูเอเลียดเบิดแล้ว พอเห็นมันล้มข่อยว่าแม่ไปเบิดแล้วสนุก มันยายซอยอ่ะ ให้ยายเล้ามันงามเด้มันสูงสุ ขนาดตัดเนาะนี่แม่แกเป็นสิบ่มาตัดนี่ก็ได้ คันงามแฮงก็ใส่ปุ๋ยเทียเดียวยังเป็นยังล้มเนาะก็ว่าสิบ่ล้มยังล้มอยู่ จังว่าบ่คือเขาอีเตี้ยจังว่าใส่หยังก็ได้ บัดเวลาเกี่ยวก็ดีพร้อมบ่ได้รถก็บ่ได้ลำบากบ่ได้ช้าบ่ได้นี่ ว้ามันเอานี้เบิดบ่เปียง ปีนี้ได้บ่น้อยแล้วนั่น ว่าอยู่โอ้ข่อยว่าอยู่เขา งามพร้อมเด้อนี่ เขาบ่ได้ว่านที่แม่เขาว่านบ้านพอดีบัดนี้ห่วงใหญ่กีบใหญ่ อ่อนห่วงใหญ่พร้อม เออร้อยร้อยร้อยถุงอ่ะบ่เอาก็ได้วะ มีร้อยกว่าพุ่นบุ เขามันห่วงใหญ่มันใหญ่ เพิ่นใส่ปุ๋ยหยังมันก็ต้นใหญ่ลำใหญ่ดีแท้ คือเขาเพิ่นห่างล่ะ ติ โอ้ใส่ปุ๋ยหลายติ โอ้ปุ๋ยบ่ฮู้แม่นอยู่ อันพวกบ้านที่แสงใส่แต่อันนั้นตัว พวกอันเขมรเพิ่นใส่แต่อันนั้น แต่ว่ามันโอ้มันก็ทำยูเรียยูเรียกับพันโอ้อันอัน ตะวันกับพันกันล่ะ ว้ามีแต่บักหอยเชอรี่เนาะ ถ่ายรูปเขาเจ้าของนาเขาเบิ่งก่อนพุ่นน่ะล้มเบิดแล้ววะ โอ้ยได้ก็บ่สู้เขาอีเตียงว่ะ แม่นบ่ บ่เคยเห็นว่ะ อีเตี้ยเจ้า อู้เธออ่อนเขาอั่นมุ้ยวันไหวดอกเขาพญศาสตร์ปีนี้ ตอนเห็นเขาเจ้าว่าใส่งามอีหลีปุ๋ยการนั่น ทั้งบ้านยาเขาอีหนุ่ยใส่ตะมุนั่นล่ะ ฮะเขาก็หิวนอนพี่น้องเอ้ยเขาก็หิวนอน นอนช้าอยากนอนหลายก็ได้ มันทันได้ถอกเบิดนี่นะ คันถอกเบิดแล้วมันสิบ่ซ้ำใดถอกคันได้เบิดมันก็สิทับกัน เน่าเบิดเสียแล้ว ข้าวหิวนอนนะข้าวหิวนอน ห่วงก็ห่วงน้อยๆคอดรอดเคลียแลดห่วงบ่ใหญ่เด้อห่วงน้อยๆห่วงเขานี่ คือห่วงน้อยแท้น้อ เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ โอเคอยู่ดอกเนาะ เขาใส่ปุ๋ยเทียเดียว โอเคอยู่ค่ะ ถอกบ้านได้เบิด ยายกำลังยายบ้านได้ถอกเบิด ซุมนี่นอนคักนอนแหน่บัดนี้เฮ้อ เน่าเบิดแล้วล่ะบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเขานี่ อู้ เป็นสีนอนนี่เนาะ มาหิวนอนคักแท้เขาแม่ แต่ว่าเปียงนี่ใครอยู่ยังบ่ได้นอนปานใดนี่ สินอนอยู่ อู้มันห่มอยู่คาพุ่นจ้ะ อ่าบรรยากาศตอนนี้ก็สิมืดแล้วล่ะบัดพี่น้อง เจ็ดนาฬิกากว่าหั่นคือยังมืดว่าซั่น เอาไว้ส่ำนี้แล้วเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจทุกพลังบวกค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะเพื่อนๆ